จากคุณพนาไพศาลค่ะ ขอสอบถามหน่อยครับ พอดีผมใช้ลิ้นดันฟันแล้วมีเลือดออกมาจากซอกฟันเกิดจากอะไรเหรอครับ
เกิดจากร้อนเย็นไม่สมดุลส่วนใหญ่ถ้าลิ้นดันแล้วก็เลือดออกอะไรต่างๆนี่ ภาพรวมๆถ้าที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่น่าจะเกิดจากร้อนเกิน ส่วนใหญ่จะเกิดจากร้อนเกินพอมันร้อนมากชีวิตก็ดันเอาพิษออกอะ ช่องทางหนึ่งที่เขาดันเอาพิษออกก็นี่แหละช่องทางฟันนี่แหละ นะเขาก็ดันจนเส้นเลือดแตกเลยนะ จนเส้นเลือดฝอยหรือเส้นเลือดที่มาเลี้ยงฟันเลี้ยงเหงือกเลี้ยงฟันเนี่ยมันแตก นะมันก็มี นะมันก็มีเลือดออกคือเขาดันซึมผ่านออกมา ซึมผ่านเส้นเลือดออกมาก็มีนะจนเลือดออกมาได้แต่ก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรหรอกนะไม่ต้องไปตกใจอะไรถ้าเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นร้อนเกินนะถอนพิษร้อน ไม่ว่าอาหารสมุนไพรวิธีการใดๆก็เพิ่มเย็นลดร้อนในสัดส่วนที่ นะพลังชีวิตเต็ม คือสบายเบากายมีกำลัง นะแล้วก็เพิ่มอริยศีลไป อย่างน้อยสิบปฏิบัติศีลห้า นะทำให้ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักใช้บททบทวนธรรมเข้าไปก็จะเป็นพลังในการรักษาได้ดีพอสมดุลแล้วเขาก็ไม่ดันออกมาแล้วไม่ดันเอาเลือดออกมาเพราะมันไม่มีพิษที่จะต้องดันออกเขาก็ไม่ต้องดันเลือดออก นะ ถ้าใช้วิธีการดังกล่าวแล้วไม่ได้ยังยังไม่ดีขึ้นก็ตรวจสอบว่ามันเป็นร้อนเย็นพันกันหรือว่าเป็นเย็นก็ ก็สามารถที่จะเกิดได้เหมือนกัน นะร้อนเย็นพันกันหรือเย็นก็เกิดอาการดังกล่าวได้เหมือนกันแต่จะเกิด จะมีอัตราการเกิดน้อยเท่านั้นเองนะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้อนเกิน นะก็ลองถอนพิษร้อนดูก่อนถ้าไม่ดีขึ้นก็ใช้ร้อนเย็นผสมกันแล้วก็ใช้ร้อนไปแก้ไปเป็นลำดับ อ้าวเชิญ
ขอบคุณค่ะ